โอ้ยสวัสดีครับผม ผมช่องหัวอื่นทีเฮสนะครับผมโอ้ยไม่ ไม่บอกชื่อช่องดีกว่า โอเค วันนี้ผมก็ช่องชื่อช่องอะไรดีวะอ๋อเลดโซนทีเฮสดีกว่า สวัสดีครับเดี๋ยวพ่อผมเลดโซนทีเฮสนะครับผม โอเค คือวันนี้นะครับ ที่ผมเรียกว่าเลดโซนทีเฮสเนี่ยก็เพราะว่าละวันนี้เราก็จะมาบอกว่า ทำไมผมเปลี่ยนชื่อช่องแต่ละช่องนะครับผม จะมาถึงช่องหัวอุ่นทีเฮสนะครับผม ว่าว่า สาเหตุไหนที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องโอเค เข้าเรื่องเลยนะครับผม ชื่อช่องแรกของผมก็น่าจะเป็น Red Zone ที เอช แหละครับ ที่สาเหตุที่ผมเปลี่ยนชื่อช่อง Red Zone ที เอช เนี่ย ก็เนื่องจากมีช่องหนึ่งนะครับผม ซึ่งชื่อช่องนั้น มันก็มีมันก็ไปชื่อช่องซ้ำชื่อช่องผมนะครับคือ Red Zone ที เอช และทีนี้ผมเห็นนะครับผม นั่นนะตอนแรกตอนตอนผมทำคลิปแรกๆอะผมก็ไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ยอะไร ผมก็กดไปนะครับผมชื่อช่องผม Red Zone ที เอช พิมพ์ในตัวอัน YouTube ผมแหละ แต่ปรากฏว่าผมไปเห็นคลิปช่องหนึ่งนะครับ เขาใส่ชื่อว่าชื่อว่า Red Zone ที เอช เหมือนผมเลย ทีนี้ผมเห็นผมก็เลยรีบไปเปลี่ยนชื่อช่องตัวเองนะครับผม ชื่อช่องนั้นก็จะชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ อ๋อใช่ลืมไป ชื่อช่องก็จะชื่อว่าช่องนูโปรนะครับผม อืม พร้อมกับเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นภาพผู้หญิงนะครับผม โอเค ต่อมาครับก็จะเป็น เอ่ออะไรวะอ๋อจำนูโปรเออไม่ใช่นูโปรนี่นูบ๊อบนะครับผม ไอ้นูบ๊อบอ่ะมันไม่ใช่ชื่อช่องผม นูบ๊อบมันเป็นคำมันเป็นความผิดพลาดนะครับผม ตอนแรกอ่ะผมจะอืมผมชื่อว่านูโปรแหละครับแต่ทีนี้มันมีชื่อว่านูบ๊อบเฉยๆนะครับผม ทีเนี้ย เออไม่ไม่ใช่โปรบ๊อบครับผมพูดผิด เออโปรทีเนี้ยโปรบ๊อบ คือไออันนั้นอ่ะผมจะคำว่า โปรนูบนะครับผมทีเนี้ยมันแบบ มันอันนั้นมันเป็นข้อผิดพลาดครับผมมันเลยเพียเขียนเขาว่านูบบ๊อบนะครับผม เออไอ B O B นั่นแหละครับ คือในภาษาอังกฤษมันก็จะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือที่ผมเขียนผิด แล้วก็ O O B ตัวตรงนี้โอเค มันก็จะอ่านว่าอย่างนั้นแหละ ต่อมาครับอันนี้ก็เป็นชื่อช่องต่อไปก็เป็นนูโปรนะครับผมทีนี้ แล้วทีนี้นูโปรเนี่ย ที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องเพราะว่ามันกระโหลกกะลาเกินไป ต่อมานะครับผม ชื่อต่อมาก็จะเป็น คุ้นหูคุ้นตาอยู่นะครับ ก็คือช่องแรงลมเจ็ดสิบระยะหวังผลนะครับผม ชื่อชื่อชื่อช่องนี้เนี่ย ที่ผมเปลี่ยนนะครับผมก็เพราะว่าชื่อมันยาวเกินไป นะครับ เมื่อมันยาวเกินไปแล้วเนี่ย ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อช่องหัวอุ่นทีเฮด นะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละ ชื่อและโปรไฟล์ของผมก็เปลี่ยนใหม่แล้ว โปรไฟล์ผมมันไม่ใช่รูปไฟแล้วนะครับผม โปรไฟล์ผมเป็นรูปเออ รูปนารูโตะแล้วนะครับผม นี่แหละครับ ทำไมนี่แหละครับ สาเหตุที่ผมเปลี่ยนช่อง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย